การรีไฟแนนซ์มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ค่าจดจำนองใหม่ การจดจำนองใหม่มักคิดเป็น 1% ของวงเงินกู้ใหม่ เป็นค่าใช้จ่ายที่สำคัญในการรีไฟแนนซ์บ้านเลยครับ ค่ากำแสตมป์นะครับคิดเป็น 0.05% ของวงเงินกู้ใหม่แม้จะเป็นวงเงินที่ไม่สูง แต่ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องเตรียม ค่าประเมินราคาธนาคารใหม่จะทำการประเมินมูลค่าทรัพย์สินเพื่อกำหนดวงเงินสินเชื่อ ค่าประเมินนี้เป็นอีกหนึ่งค่าใช้จ่ายที่คุณต้องคำนึงถึง ค่าธรรมเนียมธนาคารนอกจากค่าจดจำนอง ค่ากำแสตมป์แล้วนะครับ ธนาคารอาจเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการยื่นขอรีไฟแนนซ์และค่าดำเนินการต่างๆ ค่าเบี้ยประกันอัคคีภัย บางกรณีคุณอาจจะต้องชำระค่าเบี้ยประกันอัคคีภัยใหม่สำหรับสินเชื่อบ้านที่รีไฟแนนซ์แม้ว่าธนาคารอาจจะเสนอให้ฟรีในระยะแรกนะครับ การรีไฟแนนซ์บ้านมีค่าใช้จ่ายที่ต้องพิจารณาหลายประการนะครับ ถ้าเปรียบเทียบและวางแผนอย่างรอบคอบการรีไฟแนนซ์สามารถช่วยให้คุณลดภาระผ่อนชำระ และปรับปรุงสถานการณ์การเงินของคุณได้นะครับ